Helicopter, then I make a noise for the takeoff. I go up, HELICOPTER.
안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요
อ้าวมองหน้าอย่างนี้หาเรื่องแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ลี ลี
Action ครับวันนี้เราก็มา reaction วงอ่าเพลงเพลงของเกาหลีเนาะ
อือฮึ
ชื่อวงอะไรครับ
ค่ะ
ชื่อวงอะไรครับ
ชื่อวง CLC นะครับ
C L
กับซิงเกิลใหม่คือ HELICOPTER นั่นเอ
HELICOPTER เย
ง
เย้
่อ่าวงนี้ก็เป็นวงที่มีสมาชิกชาวไทยด้วยหนึ่งคนใช่ไหมครับ
Yes สอนสอนสวรรค์สีเขียว นั่นมันเพื่อนผมเอง
เดี๋ยว
ไม่เล่นแล
เดี๋ยว้เดี๋ยว
วเราอ่ะไม่น่าเล่นมุกนี้แล้ว
อ่าสอนอตแดบมีมีรู้จักวงนี้กันปะรู้จักสมาชิกไหม
เขาไม่รู้จัก
อ่ารู้จัก
อ่า
ก็รู้จักอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ไม่ครบทุกคน เอางั้นมาแนะนำดีกว่า เอา
ใช่
มาทำการแนะนำดีกว่าว่าจะมีใครบ้างนะ
รู้จักไปพร้อมกัน
โอเค
อ่ะ
เอาเป็นคนแรก คนแรกคือ leader ของวงนั่นเองก็คือ
อ่ะ ขึ้นรูปตรงนี้นะคะ
อ่า พี่ซึงยอน
ลำบากคนตัดต่ออีก
นะครับผม พี่ซึงยอน อ่าคนตัดต่อก็ใส่รูปให้ด้วยเด้อ
ลำบากคนตัดต่อ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้
อ่า พี่ซึงยอนนะครับเป็น leader ของวงนะครับ
อ่า leader วง
ต่อมาก็จะก็จะเป็นอ่าซึงฮี
อ่าไหนวะ
อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ
เอาเหมือนกันนะ เอาไว้ที่เดิมเลยตรงนี้ห้ามเปลี่ยนไปไหนเด็ดขาดนะ
เออ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้
เป็นพี่ซึงฮีนะครับ ซึงฮีเป็นเอ่อ main vocalist คนที่เสียงดีมากๆ
vocal
ขึ้นเสียงสูงได้แบบ
อ่า
very good นะเพลงมีนี่คือขึ้นเสียงสูง
ใช่
high note ได้สุดยอด ต่อมาก็คือเจ้ากระต่ายยูจินนั่นเอง
อยู่จริงอยู่จริง
ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ
เย่
ที่เดิมนะคะ
ยูจินนี่เป็นเอ่อ lead lead dance
อืม
อืม
yes yes อ่ะขอดูด้วยอ่ะขออนุญาตดูนะผมเอาไว้นี่แหละเพราะว่าไม่ได้จำได้ทุกคนนะ
เออดูเดี๋ยวก็ยังจำไม่ได้หรอก จำได้แค่สอนคนเดียว
ต่อมาก็คือ
<laughs> พี่สอน
สอนของเรานั่นเอง
พี่สอน พี่สอนตรงนี้
สอนสวรรค์สีเขียว
ไม่ใช่
ไม่น่าเล่นอีกแล้ว เราเนี่ยไม่น่าเล่นเลย เล่นบ่อยซะเหลือเกินนะ สอนเป็นเอ่อ lead vocalist เหมือนกันนะครับ
อ่า
เหมือนใครเนี่ยเหมือนคนเดียว
เหมือน leader อืม เหมือน
ต่อมาก็คือเยอึน
เยอึน
เย่คนนี้เป็น main เราเองนะครับ เยอึนมาก รัก รักคนนี้มาก
เป็นแรปเหรอ
นะ yes ใช่แล้ว
อ๋อ
เป็น main rap นะครับ เยอึน
อ๋อในเพลงนี้ตัดผมสั้นใช่ไหมเอ๊ะใช่ไหม
เป็นคนที่ไว้ผมยาวในเพลงมีแต่ผมสั้น
อ๋อ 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 ผมทองทองอ๋อ
ใช่สุดยอดต่อมาก็คือเอลกรีเอลกรี
อ๋อเอลกี้ น้องน่ารักนะ
เอลกี้จะเป็น lead vocalist
อืม
lead dance แล้วก็ visual
อ๋อ เป็น visual ด้วยใช่
ใช่เอลกี้
น้องน่ารักมาก
คมหน้าคมมาก
อ๋อหลบหลบหลบอ๋อทางนี้
ต่อมาก็คือน้องมักเน่ของเรานั่นเ
น่ารักอะ
ผมชอบคนนี้
องเย้ คือน้องอึนบินนะครับ น้องอึนบินเป็นมักเน่เนาะ
น่ารัก หน้าเหมือน
vocalist
หน้าเหมือน หน้า หน้าเหมือนยิปโซปะหรือ เออ นั่นแหละ เหมือนยิปโซ ยิปซีอะไรสักอย่าง
ไหน
yes
ใช่ไหม เหมือนนะ
ไม่ ไม่เหมือน
นั่น
อุ้ย เอา
ก้ม
ไม่เหมือนกูว่าไม่เหมือน
นี่เธอเป็นกุลสตรีที่ก้มลงมาหาผู้ชายอย่างนั้น
เอา
เดี๋ยว
เหรอ
ไม่ใช่ โอ๊ย
สายโก้
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเรานอกเรื่องกันแล้วโอเค
โอเค
พอพอ
เดี๋ยว
งั้นก็เราผ่านการแนะนำตัวของเอ่อสมาชิกของวงมาแล้วนะครับงั้นก็อืม
เรามา ตั้งสติเรามานั่งดู
ตั้งสติแล้วก็ดู
เอ็มวี ดีกว่า
เอ็ม วี
เพลงนี้ก็อีกรอบนะชื่อเพลง HELICOPTER อ่าเพิ่งเพิ่งปล่อยวันนี้เลย
HELICOPTER แต่ว่า ใช่แต่ว่าเห็น teaser ออกมาแล้ว teaser ปัง
ใช่ใช่
ปังมาก
รู้สึกถึงความอลังการเนาะแบบยิ่งใหญ่ไม่เหมือนเพลงก่อนๆที่ผ่านมา เอ่ออย่างเพลงที่ผ่านมาล่าสุดก็
เดวิล
เอ่อ Devil ก็
ก็แหวกแนวไปหน่อย
เออมันมันก็เป็นเพลง ปกติเดิมๆเนาะมัน อ่านั่นแหละมันไปไม่ค่อยสุดสำหรับผมนะผมผมผมหวังว่าเพลงนี้จะไปสุดอืมอ่ะหวังว่าเพลงนี้จะได้รางวัลเยอะๆนะครับรัก
ดูเลยไหม
CLC ไปไปดูพร้อมกันเลย
ไปเลยครับ
ชอบสัญลักษณ์ชอบโลโก้มากเลย
ซึงยอนเปิดคนแรกเลย
อ๋อต้อง ต้องใช่แหละลีลีไงลีก็ต้องเปิดก่อน
ลีเธอ โอ้ ชอบสายตาของซึงยอนมากเลยติดกล้องได้แบบสวยมาก เอ็กกี้
เอ็กกี้เออ
สวยมาก
เชีย
สวยมาก
นี่
นี่อันนี้แบบ
อันนั้นเจ้า
เอลกี้
ประธาน
สมกับเป็น visual แหละเอลกี้
เจ้ากระต่าย เหมือน นี่อันนี้อันนี้ น้องมักเน่ผม เนี่ยน้องน่ารักจริงนะ
ชอบสายตาของวงนี้มากเล่นกล้องได้แบบสุด
โอ้โห
โอ้
ชอบท่า
โห สุดๆไปเลยครับ leader
ฟาดทุกเพลงอะ leader จริงๆอะฟาดทุกเพลงจริงๆอะ สวยมากสอนเราอยู่ไหนนะ
คล้ายเจเน่ไหม
ยูจินอันนี้ยูจินคล้ายเหรอยูจินไม่คล้ายเลย
คล้ายเหอะ
เจ้ากระต่ายยูจิน
นี่
คนนี้อายุเยอะสุดนะ
โอ้ HELICOPTER มีท่าใบพัดด้วยเหรอ มาแล้วสอนเรา
สอน เย้
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนไทย
พี่สอนพี่สอนคนไทย
ใช่ใช่คนนี้สอนสอนสวรรค์สีเขียว
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ก็สอนสวรรค์สีเขียวอย่างเดียวเลย
พ่อพ่อ
ชุด
คนนี้สวยมากเลย
นี้มักเน่อันนี้ ผู้ใหญ่มาก
ใจดีมาก
วงผู้ใหญ่มาก อุ้ยเหมือนการ์ตูนมากเลยอ่ะ
ได้แรปอีกแล้ว
จำชื่อไม่ได้เลย
ชอบ ชอบเวลาแรปมาก
ชอบเพลงเพลงของผม
เลิศ
โอ้ โอ้โห
เออ
เพลงไม่ได้อยู่ในหัวแล้วตอนเนี้ย ชอบเพลงว่ะ
HELICOPTER
HELICOPTER
มีความเท่ความเซ็กซี่เนาะ
คู่ คือ
ใช่
ซี โอ ซี ที่ผมรู้จัก
นี่แหละคือสไตล์ที่ โอซี
เออ
ควรจะมานานแล้วเว้ย
ใช่ควรทำแบบนี้ตั้งนานแล้วปะ
ใช่
เนี่ยมันทำเพลงแบบนี้ตั้งนานแล้ว ซี โอ ซี
ลืม ไม่ขึ้นมานี่บ่อยมากเลย
Calling Pass ปะเขาเรียกอะไรนะ พาสสวยมาก
เหมือนการ์ตูนเนาะ
เสียงใครวะ อ๋อ คนนี้ชื่ออะไรวะ
อ่าซึงเฮ
เออ เสียง
ใช่เพราะว่าซึงเฮเป็น lead vocal
เสียงสุดยอดมาก
เอ้ย lead vocal หรือ main vocal วะ main vocal แหละ
โอ้พี่ปอบฟาดเพราะๆเลย
เลิศอยู่นะสาวก็เลิศอยู่
เออ อ
จบแล้ว
ีชอบอ่ะ
ไม่ได้โฟกัสอย่างอื่นเลยเราอ่ะ
ปุ๊บ
ไม่จะเริ่มมี stage แล้วใช่ไหมดู stage ก่อนไหม
ดู stage ได้ปะ
ขอขอดู stage หน่อยได้ไหม
ไหนไหน
เออ เห็นเห็นขึ้นว่า stage
เพราะว่า ดูดูจาก เอ็ม วี เมื่อกี้แล้วท่าเต้นที่ที่เจอท่าเต้นของซึ่งยอนมาก
ขอดู stage แล้วสรุปเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับ
leader ลุยลุยลุย
ต้องเสียงไงนะ อันนี้ปะ เสียงไง เสียง
เป็น
อ๋อ
ใครเลย
ชอบแรปชอบ
ไอคนที่แรปด้วยเหรอ
ทำไมปล่อย
คงคริ
เพิ่งหูเพลงเพิ่งออกไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงเอง stage ออกแล้ว
เร็วมากจริง
หรือว่าเป็น stage เปิดตัวคนไหน
ไม่มั่นใจ ได้วะ
เนี่ยชอบท่านี้มากเออไอ้ไต่อะ
ลุยไปเลย leader ติดใจท่านี้จริง
เออ มิวลองไต่ดิ อยากสู้
มันมันจะไม่เหมือน
ๆ
멀리 반짝인 shine 원래 정해진 sign 숨가쁘도록 뜨겁게 higher
Go up
โคตรเท่อะมันเท่แล้วแบบมันมีความคิตตี้เกินอะ
อะไรนะ We go up
เราต้อง เราต้องอ้วนๆตรงนี้
We go up I go up HELICOPTER อยู่ที่สองเรา
ไม่จะเล่นทำไม ใจมันอยากจะเล่นจังเลย
รักแหละรักเพื่อนแหละดูออก
เออ
เนี่ย
เนี่ยทำไมแอลน่ารัก
น่าชอบ เออ
ทำไม airtime ของน้องคือแบบเป็นอีกแนวหนึ่งเลย
เออ ชอบทำไม ซี โอ ซี ไม่ทำแบบนี้ตั้งนาน
ใช่ คือมันเปลี่ยนแนวไปแบบ
เปลี่ยน
เรื่อยๆอ่ะ
ใช่เปลี่ยนแนวตลอดเลยมันจับแนวไม่ถูกอ่ะ เปลี่ยนสไตล์สไตล์เนี้ยเหมาะกับคนนั้นนะ
คนนี้ก็น่ารักนะ ดีเจ
น้องน่ารักจริงๆ HELICOPTER ร้องได้แล้วอ่ะมึงร้องได้แล้ว HELICOPTER หมายความว่าอะไร ชอบชอบ
อ่านแรก
เออ
Here we go, here we go now.
สุดยอด
น่ารักเลย
Where we go, where we go now. Here we go, here we go now.
ผมนี่แบบ โอ้โห
Where we go, here we go now.
สุดจริง
ได้แล้วแหละเราได้แล้วแหละ
ได้อะไรได้อะไร
ได้เมนเพิ่ม
อ๋อ
โอ้เพิ่งเพิ่งสังเกตว่ารองเท้าเขาไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
เนี่ย ท่าเต้นคือฟาดฟาดฟาดเลย HELICOPTER
เนี่ย
HELICOPTER
เอาใบพัด
<laughs> โอเค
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 ก็จบไปแล้วทั้งเอ็ม
มา
วีแล้วก็
มาพูด
stage
เออพูดถึง เอ็ม วี เนาะ
เอ็ม วี ค่อนข้างอลังการ
ใช่ใช่ประประทับประทับใจ เอ็ม วี ตั้งแต่ที่อ่าเคยดูเพลงของ ซี แอล ซี มารู้สึก M- เอ็ม วี ของเพลงนี้นะเท่าเท่าความรู้สึกตัวเองนะรู้สึกว่ามันอลังการสุด อลังการแบบ
แสงสีมาเต็ม
จัดเต็มเออใช่ทั้งแสงสีแบบจัดเต็มเลยจัดเต็มแล้วแบบโอเคมากอันนี้โอเคมากแล้วก็พูดถึงเพลง
อืม
ชอบ <laughs> เออชอบเพลงสไตล์นี้ว่ะเอ้ยแต่แต่ใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าชอบอ่าเพลงรู้สึกเพลงของ Devil ติดหูกว่า <laughs> ไม่รู้นะชอบชอบเพลง
คือเดวิล
ชอบเพลงเพลง Devil อ่ะ Devil อ่ะเออชอบเพลง Devil อ่ะแต่เพลงนี้คือฟังแล้วจับง่ายเนาะ
อืมเพลงนี้มันได้ HELICOPTER
เออมันมันเพลงจำง่ายมากอ่ะ
มันจะติดหูตลอด HELICOPTER
HELICOPTER I go up HELICOPTER เห็นไหมแป๊บเดียวก็จำท่าได้แล้ว
กับท่ากับ ท่า อืม ไม่ชอบท่าอันนี้ที่เขาทำแบบเนี้ย
จำไม่ได้แล้วก็ประทับใจท่าของ leader
เออเออเออที่ไต่
ที่ซึงยอน
เอออันนี้คือดูทั้ง stage ดูทั้ง เอ็ม วี ก็คือ
เฮ้ย
จริงจริง
แล้วแบบ
บอกเลยว่าเพลงนี้ให้ซึงยอนคือ the best นะครับทั้งเรื่องการเต้น
สุดยอดเซ็กซี่สัตว์เซ็กซี่แบบ
ไม่มันเซ็กซี่ปนเท่แล้วมันดูแบบมันน่าดูอ่ะ
เออใช่ไหม
อืม
fierce มากเพลงนี้คือ fierce มาก
เออใช่ใช่มัน fierce
ยอมยอมจริงๆเจอคนนี้
เอาไปเลย ใช่โตแล้วไงแบบโตรู้สึกถ้าเกิดอ่าค่ายคิ้วใช่ไหมอยู่คิ้วเออถ้าถ้าคิ้วมาดูของเรานะ
ใช่ยูคิวยูคิว ก็ขอเถอะขอให้ทำแบบ
เขาจะมาดูเหรอ
เออขอสไตล์นี้ขอสไตล์นี้นะครับเออขอสไตล์นี้เรื่อยๆเลยเอาเอาไปเรื่อยๆเลย
นี้ เขาจะรู้เรื่องไหมถ้าเราพูดภาษาไทย
เขาเขาฟังเรารู้เรื่องใช่ไหม
เออใครก็ได้เอาไปเป็น ซับ
Google Translate ไป
ซับซับเกาหลี
<laughs> ให้เขาหน่อย
เออเนาะแล้วก็สมาชิกแต่ละคนก็รู้สึกโตโตขึ้น
อืมสวย
ใช่ใช่แบบขาดเลยขาดจากเพลงทุกเพลงที่ผ่านมา
อือฮึ
คือคอนเซ็ปต์คือตัดกันเลยไปนู่นเลยคนละคนละคนละระดับกันอันนี้คือระดับของตัวจริง
อืมพูดได้ว่าปังปังกว่าทุกเพลงมา
อืมปัง
อืม
ปังมากปังมากเพราะว่าหลังจากรู้สึก CLC หายไปเกือบเกือบหนึ่งปีไหม
ถึงนะ
คือ
เดวิลนะเดวิลออกเดวิล
เดวิลออกรู้สึกจะออกตั้งปีที่แล้วตอนช่วงเนี่ยเนี่ยช่วงประมาณเนี้ยหรือเปล่าประมาณเนี้ยช่วงถ้าถ้าให้ข้อมูลผิดขออภัยนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณช่วงนี้หรือเมษานี่แหละช่วงเมษาที่แล้วอ่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็เพิ่งการกลับมาครั้งใหม่ก็ดีกลับมาก็คือแบบ
ก็ดีเช้ากลับมา comeback ได้ปัง
ปังมากหวังว่าอัลบั้มนี้จะขายดีสนับสนุน CLC ครับสนับสนุนคนไทยเราเย้
โอเคค่ะ
เนาะจบ
สนับสนุนไอดอลไทยในเกาหลี
มีอะไรพูดปะ
มีอะไรจะพูดไหม
มีอะไรพูดไหม
ไม่ครับ
<laughs> ครับก็
โอเค
อ่าครั้งนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครมีอยากให้พวกเรา reaction วงไหนหรือเป็นเพลงเก่าก็ได้เพลงใหม่ก็ได้ที่คิดว่าพวกเราไม่เคยดูหรืออยากมาให้ดูสไตล์ของเราอ่ะเออให้มาพวกเราดูเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้แล้วก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยหรือทำอะไรผิดก็ขออภัยนะที่นี้นะครับอย่า
ขออภัยด้วยนะคะ
อย่าโกรธกันนะครับผม
อ่ะถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วกันเนาะ
เออโอเคค่ะ
ใช่ใช่
ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
<laughs> พอมีคอมเมนต์เดียว
ผมไม่มี ผมไม่มีคอมเมนต์เลย
พูดแล้วเศร้า ก็ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง First
Two Channel เออไม่ใช่ทำยังไงนะ
Two เออเออ
First Two Channel เออ
ช่าง
เออเออ First ช่างมันช่างมันแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่าง
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
HELICOPTER
วู้
Then I make a noise for the takeoff. I go up, helicopter, never give up. Like a pilot, 깊은 어둠 속 뒤엉킨 laser. 어딜 향할지 알고 싶어 go up, helicopter.